เกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ยเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย อยู่ดีๆก็มีเหตุเกิดขึ้น โอ้
อยู่ดีๆลมมาเนาะ
นี่ปาฏิหาริย์มีจริง
ปาฏิหาริย์มีจริงด้วยเนี่ย
มีจริง จริงๆนะนี่
สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชม ย้อนรอยไปวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2563 ที่หมู่บ้าน ยาง ตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เรื่องราว ในวันนั้นที่ผมไปนะฮะ เจอเรื่อง มหัศจรรย์ หลายคนเชื่อว่า มีปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ตรงบริเวณ ไหโบราณที่ชาวบ้านขุดพบ ในวันที่ 29 30 และวันที่ 31 วันที่ 1 กันยายนนั้น มีกรมศิลปากร ได้มาดูไหโบราณซึ่งเป็นไหที่ชาวบ้านที่ขุดพบ และเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ใน บริเวณแห่งนั้น หลังจากที่กรมศิลปากร ได้ตรวจสอบ ได้ดู และก็บอกกล่าวกับ พี่น้องประชาชนชาวบ้าน ว่าจะนำ สิ่งเหล่านี้ที่ขุดพบ ไปไว้ที่กรมศิลป์ หลังจากนั้นกรมศิลปากรได้เดินทางไปไม่ถึง 5 นาทีนะครับก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น หลายคนขนลุกขนพองอยู่ๆก็มีลมพัดอย่างรุนแรง ทำให้เต็นท์ที่อยู่ บริเวณนั้นสองหลังปลิวว่อนตกลงแม่น้ำแล้วก็ ทับครอบกับที่เก็บกระดูกและ ไหโบราณที่อยู่ด้านบนที่เอาขึ้นมาก่อนหน้านั้น ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เป็นลางบอกเหตุบางสิ่งบางอย่าง ชาวบ้านก็วิ่งไปขอเข้ามาบนบานศาลกล่าวขอโทษนะครับหลังจากนั้นลมก็หยุดลงชาวบ้านเชื่อว่าเป็นลางแน่นอน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในช่วงนั้นกันครับ
สันนิษฐานได้ไหมครับว่าอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 1,500 ปีเป็นอย่างน้อยอะค่ะค่ะถ้ารวมถึงหม้อท่านที่ท่านนายกให้ดูเนาะ
ไม่เหมือนของที่สองเนาะรูปทรงไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลย
เสร็จแล้วก็ วิเคราะห์รายละเอียดต่างๆพอเราวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็จะนำของเนี่ยส่งพิพิธภัณฑ์เพราะว่าอย่างที่ว่าคือ ลักษณะตรงนี้มันไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งนะมันคือเป็นทรัพย์ของแผ่นดินเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็จะต้องเข้าพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดเนาะ ค่ะ
เกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ยเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยอยู่ดีๆก็มีเหตุเกิดขึ้น โอ้ย
โอ้ ตายายรับรู้แล้วนะ โอ้ลม เกือบโดนรถเกือบโดนรถเนี่ยวะ โอ้ ผ่านไปเลยนะ
ลมมาเลยเฉยๆนี่
โอ้
ตอนนี้ที่ไหเก่าที่
โอ้ ลมมาอย่างแรงเลยครับ ขอขมานะขอขมานะ ขอขมานะ ขอขมาหน่อยขอขมาหน่อย ชาวบ้านแห่กัน ขอขมา โอ้ อยู่ดีลมมาเนาะ
โอ้นี่ปาฏิหาริย์มีจริง
ปาฏิหาริย์ไม่จริงด้วยเนี่ย
มีจริง
โอ้
จริงๆนะนี่
หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวชาวบ้านก็ได้เชิญ พราหมณ์ ร่างทรงมาที่บริเวณตรงจุดที่ขุดไหโบราณพบนะครับ และหมอพราหมณ์ หรือร่างทรงนะครับก็บอกกล่าวว่าดีแล้วที่เขาเอาไปนี่เป็นบางส่วนซึ่ง ไม่เฉพาะที่นี่ แต่จะมีอีกจุดหนึ่งจะ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือ มีของดีมากกว่านี้ เดี๋ยวไปฟังพ่อหมอร่างทรงพูดในขณะที่ชาวบ้านถามดูครับ
จะหาว่าท่านเขาลอตเตอรี่ เขาเอาไปเมื่อก่อนดังโพด อาจารย์นี่ดังโพด อีลีเนาะ
ข้าพเจ้าขอนิมนต์ท่านลงมาปริยานสักสองมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง
ก็ถามมา
ขอไอ้
ของอกของใจอีหยัง
ของอกของใจแต่อันได้ขอสามโตตรง
สามตัวก็ได้อยู่ดอกเพิ่นบอกว่าสิให้ไปอีกสองงวดพุ่นนะ
โตลางจ้ะ
น่าให้ไปอีกสองงวด
ขอใต้ดินเด้อหลวงปู่ มันไอลอตเตอรี่มัน
หยังบ่ถามเพิ่นมาเด้อ
ขอสิ
คือเต้นคักแท้อาจารย์
มื้อนี้คือแห้งแท้
แท้มื้อนี้
เต้นลุดเปิด
แห้งตัวเพิ่นบอกว่าถ้าเห็นโตกันสิได้เตะกันเพิ่น เครียดหลายนะเพิ่นบ่เครียดพออีหยังเพิ่นบอกว่าหาลังคนก็มายืนอยู่สูงๆกวมหัวเพิ่น คล้ายๆกับบ่เคารพนับถือเพิ่นเด้
จ้าแม่นแม่นแล้ว เพิ่นก็อยู่หลังนำเนาะ
เพิ่นบอกว่าขนาดลูกเต้าเล่าหลานอยู่ในสถานที่หม่องนี้ น่าก็นับคนเกียบบ่ครบก็ยังบ่มีผู้ใดเอ่ยปากสิหารว่าเอาไปหันไปนี่
จ้าจ้า
น่าไอ้นี่เข้ามาบ่ได้เคารพนับถือเพิ่นสิเอาไปแล้ว
แม่นแม่น
น่าเครียดแห้งเด้
เครียดแห้ง
น่ายังดีเนาะบ่ทันเอาไปคืนนี่
จ้าเขา
ก็ดีแล้วล่ะน่าแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อยากสร้างเวรสร้างกรรมอีหยังเด้ น่าเพิ่นบอกว่าก่อนสิมาเอาก็แจ้งขันหาเด้อให้เพิ่นบอกกล่าวคารวะเพิ่นซะก่อน
คันเขาคัน
บ่ได้เอาไปข่มเหงเต็งหลายแนวใดดอกสิเอาไปสักการะบูชาไว้อิหยังก็ให้เพิ่นว่าไป ถึงเขาบ่เสียก็แล้วแต่เขา
เราจะบอกเขา
ให้เขาเอาไปซามันบ่มีคุณค่าแห้งปานใดดอกเพิ่นว่าซั่น บ่ต้องเสียใจ
จ้า
น่าสิ่งที่ดีนั่นคือซื้อเสียมาให้เพิ่นนุ่งนี่ยังสิดีกว่าน่าเราบ่มีเสือนุ่งเด้
โอ้นี่เอาแต่ผ้า
น่ามีแต่ผ้าขาสั้นผืนเดียวนุ่งนั่งเฝ้าของไว้อยู่นี่
โอ้บ่ยากจอบ่ยากเดี๋ยวมื้ออื่นจะเอามาให้
เสื้อแบบใดล่ะ
เสื้อแขนสั้น
เอาเขือแขนสั้นเด้อเอาสีออกดำๆนั่นนะที่มีธงใส่ข้างข้างสองธง
ไอ้
เสื้อ
พ่อเพิ่นได้ใส่แน่เพิ่นว่าซั่นเด้อ
คือคุยให้สมัยที่โกนะเสื้อแบบนี้นะ
บ่ห่มเลย
เสื้อแบบนี้เมื่ออัน
เอา
แม่นจ้ะ
หายกลัวเจ้าของนี่ครับเอากระดอเพิ่นว่าซั่น
จ้ะแม่น
เพิ่นปกปักรักษาดูแลมานี่หมู่เจ้าคิดเบิ่งเอา นับเป็นพันๆปี
จ้ะ
น่าบ่มีผู้ใดมาล่วงเกินเพิ่นส่ำนี้เด้
จ้ะแม่นแม่นแม่น
น่าก็บ่เป็นหยังเอาไปให้เขาเอาไปเด้อบ่ต้องเสียดายดอกลูก
จ้าจ้าจ้า
บ่เป็นหยัง บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดี หรือว่าเจ้าแม่ผู้ก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี ที่เพิ่นเสียอกเสียใจแห้งๆก็บ่เป็นหยังดอกงวดนี้เอาความดีเอาลูก
จ้ะ
น่าสิให้สามโตไป
จ้า
เด้อสะก่อนบ่
โอ้
โทรหาลังคนก็มาโอ้ยมาดใหญ่แท้ๆเด้ เนาะ มายืนค้ำแอวโจกธงพูนกวมหัวกวมหางเพิ่นก็มี บอกเพิ่นในเด้อก่อนเพิ่นสิมาเอาอีหลีก็บ่อยากให้เป็นหยังจักคนดอกเพิ่นว่าซั่นเด้
จ้าจ้า
คือครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้แต่งซะก่อนเด้อพวกเพิ่นสิเข้ามาเอา
จ้า
น่าบ่ว่าสิเป็นคนทางอื่นก็สร้างหัวมัน น่าถ้าหากว่าคนในบ้านในใกล้ชิดติดเคียงหมู่เฮาบ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่กำนัน อบต.นายกอีหยังก็ให้แต่งขันบอกกล่าวเพิ่นซะก่อนเด้อเอาไปด้วยความดี
จ้า เขาสิยอมแต่งบ่ อาจารย์เนาะ
ถ้าเขาเสียก็เฮ็ดไปถ้าเขาบ่เสียก็แล้ว
โอ้บอกเขาก่อน
นะเด้อ น่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเครียดอย่างแฮงอยู่เด้มื้อนี้
จ้ะเครียดอย่างแห้งมันเต้นลมสองหลังเลย
เครียดเด้อยู่บ่อยู่ก็บ่เห็นมาแต่งมาบอกมากล่าวเพิ่นซะก่อนมาฮอดก็
จ้ะ
ที่มากันมื้อนี้เพิ่นบอกว่าของอกของใจอีหยัง
ข้องกันมัน
ของใจอีหยัง
คอซะ จ้าขอ
น่าก่อนสิมาเว้ามาถามสิมาเอาไปเป็นหยัง บ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิง ลูกเต้าเหล่าหลานก็อยากมาเยี่ยมยามถามข่าว อยากมาขอโชคขอชัยนำอีกต่องวดพอดีพอ บ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงคุณครูบาอาจารย์ก็ดีถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ข้าเองเฮ็ดหยังลงไปก็จงขอนิมนต์ ขออัญเชิญ ลงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง จะแม่นมันอยากได้แห้งเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า
อยากได้อยู่จ้ะอยากได้อยู่เนาะมันก็งวดนี้มัน
น่าอยากได้ก็บ่ต้องเอาดอกเด้ออีหยังก็ดีเอาให้เขาเอาไปเด้อ
จ้ะขอใต้ดินเพราะว่าลอตเตอรี่มันหายากพ่อครู มันหายากมันหาไม่ทันเขา ขอใต้ดินเลย จ้ะ
นี่คือบรรยากาศในช่วงค่ำของวันที่1ที่ชาวบ้านเชิญร่างทรง มา ส่ง บอกกล่าวที่นี่นะครับบรรยากาศตอนนั้นหลายคนก็ได้ตัวเลขนะครับจาก หมอร่างทรง เดี๋ยวว่า บรรยากาศในช่วงเย็นของวันที่1นะครับที่ผ่านมา ร่างทรงได้บอกตัวเลขด้วยนะครับ เดี๋ยวไปฟังดูว่าร่างทรงจะบอกตัวเลขเลขเด็ดเลขอะไร ไปฟัง พ่อหมอก็ดูครับ
อยู่
ครับ
หน้าเพิ่นบ่อยากให้มันเสีย พรรษาเพิ่นว่าซั่นนะ
โอ้ยคันผมว่า264สิแย่งกันขุดเด้อทีนี้
ที่นี่เพิ่นบอกว่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งครูบาอาจารย์ก็ดี เพิ่นก็ฮู้แล้วล่ะว่าผู้ใดที่สิเป็นเจ้าของดูแลของที่ว่าเพิ่นว่าใหญ่ๆนั่นนะ
จ้ะ
ก็อยู่นี่ล่ะอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง
ขุดเจอเมื่อวาน
ดีใจหลายนั่งยิ้มอยู่บ่เซานั่นนะ
เจอเมื่อวาน เช้ามาผมสินมาตอนเย็น
บ่ต้องไปยิ้มมันดอกเฮ็ดจั่งใดก็ต้องได้ใจเย็นๆ
บอกพรุ่งนี้จะมาเก็บ ก็เดินมาขุด
เพิ่นบอกว่าเมื่อ
ใจหาย
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ต้องหมู่เจ้าบ่ต้องย้านดอก น่าอย่าสู่ไปหาขุดหากลมันบ่แม่นอย่างแม่นแนวเพิ่นพอใจให้หมู่เจ้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันก็ได้ดอก
จ้ะ
เด้อเอามาอีกเบิ่งกันนำมากนั่นน่ะ ยำเนี่ยว่าหมากมาเนี่ย
ปูยังมีอีกหลายอยู่บ่มองนี่นะ
มีหลายครับ
มีหลาย
หลายอยู่
ยังขุดเจออีกอยู่บ่ครับ
พ่อเฮ็ดจังได
ของใหญ่สิขึ้นยามใดอาจารย์หลวงพ่อ
พ่อ บ่ดนดอกเด้อเพิ่นบอกว่าอีพ่อเพิ่นบอกว่าบ่ดน
ครับ
น่าให้มันแล้วจากนี้ขออีกเวลาอีกจักหน่อยได้บ่
ครับจะบ่ได้บ่จะ
น่าคือว่าช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้ออกไปไสมาไสเด้ โอ้ยอยากขายเองเนี่ยเนาะเลข
ถ่ายได้ เดี๋ยวของเพิ่นไปครับ
เขียนให้สุคนสุคน
ครับ
น่าเลขออกแล้วจังเอาเงินมาให้ หมดสุคนก็สิได้อยู่ว่า264 บาท
แม่
เอาหมากมาเกี่ยวในลูกไว้264นี่ลูก264โอ้ย
สาธุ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 
เพิ่นบอกว่าสิให้7งวดพุ่นเด้
โอ้
แต่ว่าสิรอเบิ่งว่าหมู่เจ้ามันสิเป็นจังใด
คันใด
น่าบ่แม่นสิมาญาติกันเฝ้าซะบ่
แล้วแต่ผู้
ไปซื้อเลยเด้อ
จ้า
น่าย่าพอเพิ่นบอกว่าเพิ่นศูนย์แห้งเดี๋ยวไปซื้อเอาเลย
ครับ
น่ามีคนขายมื้อนี้ซื้อมื้อนี้ก็ได้
จ้า ไอ้งวดแล้วนี่ก็เขามาขายก็มันหาไม่เจอเนาะเขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
น่าไปซื้อเด้อ
จ้า
หมดก่อนยังใส่ยังมาทัน
คือสิจำได้บ่
เป็นอย่างไรบ้างครับ นี่คือความเชื่อ ของแต่ละบุคคลนะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคล แต่สิ่งเหล่านี้นะครับไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ เรื่องราวลี้ลับบางสิ่งบางอย่าง บนโลกใบนี้ต้องประสบพบเจอด้วยตนเองถึงเราจะเข้าใจดวงวิญญาณมีจริงหรือไม่ ผีมีจริงหรือไม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือไม่ สิ่งเหล่านี้นะครับอยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละบุคคล บางคนไม่เคยเชื่อบางคนประสบ เจอด้วยตนเอง ถึงเชื่อ คุณล่ะครับ เชื่อเรื่องนี้สิ่งลี้ลับ ร่างทรงของโบราณศักดิ์สิทธิ์มีดวงวิญญาณเรื่องผีมีจริงหรือไม่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสนมนิววาไรตี้สำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ